สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีทำโปรเซิร์ฟ Bowz นะฮะอัปเดตเนาะ โอเคตามนี้ วันที่เวลา กดเข้าเกมเลย โอเคคลิกขวา run admin ขึ้นมา เริ่มเกมเตรียมหยุดตรงนี้ หยุดโอเคหยุดแล้วกด C ขึ้นมา จับตัวเกมเปิดไฟล์ที่ให้ไป Bowz copy name ตรงนี้กด9บาทออกไปก็ได้ เนี่ย copy วาง remap เหมือนกัน ตรงนี้จะมี4จุดเราจะต้องเปลี่ยนแค่นี้ โอเค ติ๊ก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 กด รีกลับก็ได้ มันจะเด้งออกไปไหนไง มาละครับลง รอมันถึงประมาณนี้ สักพักหนึ่งกดปิดอันนี้ออกไป โอเคไปลองกันเลย ไปไม่ได้อันนี้มันตีสองตีเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมันคนน้อยก็เลยน้อยปกติคนเยอะมาก ค่าที่นี้ก็วิ่งไวเนาะ วิ่งไว กดไวดูดไว ที่เราที่กันเก็บ วิ่งไวดูดไว วิ่งก็ไม่หลุดนะไม่มีหลุดยังไงก็ไม่หลุด รัวก็ ประมาณนั้น ประมาณนี้แหละ ก็ ส่วนใครที่ อยากหาค่าอะไรเพิ่มก็หาเอาได้เลยนะฮะ มาหาได้เลยเป้าตรงเป้าตรงได้หมดอะ ล็อกลงล็อกหัวหาเอา โอเค ดิดกัน ไปห้องธรรมดากัน แต่ถ้าเกิดว่าเรากดล่องหนอะแล้วเราไปเก็บของอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะหลุด ยิงคนบางทีก็หลุด ตามนั้น ไปกัน
อ๋อ
เฮ้ยกูขอที่ดีๆเหรอไอ
ที่ไหนดิ
ถ้าอยากได้มีอะไร
เบอร์หกอะเบอร์หกกูขอที่ดีเบอร์หก
เอ้ยเดี๋ยวผมได้เล่นป่ะ
นี่ไงเห็นไหม
ไม่เอาผมไม่สู้ผม
วิ่งอย่าง
เบอร์
เล่นกาก
เร็ว
หกเบอร์หกเบอร์หกของกูต้องตำบลเองอะ
จะตาย
ไม่รู้นะ
อ่ะยิงบางทีก็หลุด <laughs> เพราะมันถอดล่างไง คนก็น้อยไม่มีคนเลย กี่โมงแล้วเนี่ย โอเค เที่ยงคืนตีหนึ่ง
จำผมได้ว่าผม AW อะที่แท้ที่ มีคือมังกรเยอะที่สุดในเซิร์ฟอะ
โง่หาไอ้โง่สัง
วิ่งไปแล้วกดตัวชิปแล้วกดวิ่งแล้วก็กดดีเนาะบังคับ
ผมชอบเล่น AW
เนี่ย
ผมชอบเล่น AW ซันโตสนะไม่ใช่ ซันโตสยิงรัวๆโอ้ยโป
เอ้ย
เจอไฟสัตว์
นะประมาณเนี้ย <laughs> แตกหนึ่ง เข้าไหม
ไอ้เหี้ยยศพารากอนโคตรสวยเลยเหี้ยยศมันอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแต่ว่าพารากอนเนี่ยนะ
เออตัวนั้นแหละตัวนินจาเออเราคอยดูเราดูดิ
เดี๋ยวตำรวจอะนะ
ไอ้บีมไอ้บีมบีโปว่ะ
นี่
ไม่มันชอบหลุดอ่ะ แต่บางทีก็ไม่หลุดนะ ตามนั้นแหละลองทำกันเองแล้วกัน